ถึงฤาษีเฒ่านอนเน่าอยู่ในป่าอยู่กับสังกะลีหน่อยอยู่สี่คนอืมสองคนนี้มาจากแต่ภาคอีสาน
แม่นแล้ว
อืมส่วนคนนี้มาแต่ภาคกลางส่วนคนนี้มาแต่ภาคเหนือเจ้า
เจ้า
อืมแต่ละคนนี่มาแต่ทางแดนกว้างแดนไกลอืมแต่ละคนนี่ปูมอบหมายหน้าที่ให้บ่คือกันสองคนนี่ปูไม่หน้าที่ให้ไปหาต้มน้ำสองน้ำซ่าอืมส่วนสองคนนี้ปูไม่หน้าที่ให้ไปหาผลหมากรากไม้เพราะว่าอยู่ในป่าบ่มีข้าวกินน้อย
ว่าจังไดปู
มึงจักบ่มันได้อิหยังไม่ปูสันบักเศร้าเลย
มันได้หยังมาล่ะ
โอ้ยบักเผาหลอดกับขิงปลาน่ะมึงเอ้ย
เอาปูก็ปูให้ไปหาผลหมากรากไม้
ฮะ
ก็ผลหมากไม่มีก็มีแต่รากไม้ไงปู
โอ้ยไอ้ไอ้ขิงอะปูเข้าใจมันมีราก
ทำไม
แต่บักเผาหลอดมันมันไม่มีรากมันแข็ง
กินไปเถอะปูอย่าเรื่องมากไปเลย
ปูกินไม่ได้โอ้ยไปไปหาต้นน้ำสองน้ำไส้ปูปูสินักพับศีลพระภาวนา
ปูฟืนมันเบิดแล้ว
หืม
บ่มีฟืนดังไฟแล้วฟืนเบิด
โอ้ยฟื้นดับไฟ
แมน
โอ้ยมึงปึกมึงสวดไปนั่นมึงกลับเอาแป้งกุฏิกูนี่ไปเผาเถียง
เอาโอ้ยมันกูสิศูนย์ละทีบาท
อย่างน้อยไปเนี่ย
ปาโท
แปดห้ากูแล้วไป
ป้า คิดได้จังไดวะเสียเอาแป้นนี่ไปเผาไฟ คนสิอยู่จังไดละบานนี่สร้างบ่มีหัวคิดแท้อีกระไทยเอา
โอ้ยกระแทกมาเป็นตีกูเป็นเกมมาแสดงออกความมือตบกูดีเนี่ยโอ้
จะว่าหลวงตาเอา หลวงตา
ว่าจากไหน
ให้ถามแน่
ถามมา
ซื้ออีหลีหลวงตาซื้อหยัง
กูชื่อโส
โอ้ยนี่บอกเขาว่า อีโสระยะ อีโสบุญ อีโสเนาอีบอกเรื่องตำรวจอย่าลงไป
ตาย
เอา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 แล้วขั้นแล้วขั้นแล้ว
ตายคน
ไปไปเอาไปหาตัวนั้นสนใจมึงอยากอายมึงคือจะแตกยังด่ากูนั่นแหละไป
หลังจากนั้น
ใส่ได้ใส่
หลังจากนั้นฤาษีโมโหไอ้สังกะรีหน่อยเลยห้องออกไปแห้งเลยว่า ฉันภูมิใจพอใจที่จะเป็นกระเทยไผจะบอกย่อเย้ยก็จะ
เศร้านะเดี๋ยวก็ตบด้วยกับโขนเลยเนี่ย
มานี่จ้ามาทางนี้แก้ว พี่แก้วเดินมามาสามมือสามคืนแล้วแม่เอ้ยก้าวถึงแก้วนามา เดินป้า เมื่อวานออกคนละสากเมื่อนี้ออกสากเดียวลงมึงว่ามันสิเป็นจังใดเพิ่นร้องเพลงแล้วกะลำต่อ ทับทาบ่ได้ยินเด้อ ฤาษี ก้าวถึงแก้วนามา เดินป่ามาหลายวันเอ้ย ตามหาเขาสู่แม่ลูกบ่ทันน้อผ่านพอแต่หัวใจบ่มีทอความฝันรอ ให้ฝันฟ้า และสาธุเด้อ ลูกเทวดา ทั้งเจ้าป้าให้ซอยคุ้มโอ้ยน้ำกุมแม่นเลี่ยมบัง องค์เทวะให้เลี่ยมกังทุกก้าวยังอย่ามีภัย ขอให้สมมโนใจ ซอยในเด้อในข้าวนี้ซอยในเด้อ ในข้าวเออเออนี่ ผู้อาจารย์คือเล่นคือเล่นเขาขี้ดีแท้ว่า <laughs> พี่น้องจ้า แม่จ้า แก้วนี่ยังปลามาสามมือสามคืนแล้วเด้ แต่ว่ายังบอกหูอยู่ว่าเขาพระสุเมนมันอยู่หมองไหน มันเป็นจังไหนกับบ่รู้ ย้อนว่าอยากได้พ่อรถพินลินเป็นผัว <laughs> เขาเขาบอกเฮ็ดอหยังก็เฮ็ดว่าทัน อยู่ผู้เดียวก็รู้สึกเปล่าเปรี้ยวหัวใจมันเงาเงาจังไหนมันบอกว่าเธอ อยู่คนเดียว อยู่คน
มาขึ้นสูงแต่บัดนี้
มีเสียง ไม่มีผู้ขี่ยอดสูงโปรด ว่าแม่ เหงา และเดียวดาย อยากมีผู้
เศร้าแน่
ผู้ใดเบสก่อนเนาะ
หลังจากที่เอาอยากได้ผัวหลายเดินป่าเดินดงมาสามหมื่นสามขึ้นเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเสียเหลือเกินหิวกระหายกระเพาะกันเมื่อยหลายและยังเกิดไปเทิงพ้นเดียวเบื้องทางซ้ายซ้ายทางขวาพี่แม่
เสียงคุณคุณ
เลี้ยวเกิดมาเอเอ
เอ๊ะ
แม่นี่อย่างจะเทิงพ้น
อะไรนะ
อย่างเข้าไปเบื้องไกลๆโอ้ยตายแล้วนึกว่าเสือตัวนี้ห้องออกไปแห้งๆเลยมา
อุ้ย ว้า
มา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 หมูแดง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 มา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 หมูแดง
เข้าแล้ว
เหลียวไปเหลียวมาบ่แมนหมูแดงเลยเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเอเอ อุ้ยเนี่ยมันแมวหรือมันอย่างมาย่างเข้าไปใกล้ๆอีกตัวหนึ่งตกใจไหลตกใจไหลยกมือขึ้นแง่งยกมือขึ้นง่าขึ้นเลยโจ๊กขี้ดังจากขวาง หลังจากจกขี้ดังจากขวางแล้วเอเอชะไหนได้เอานิ้วนั่นล่ะแง่ปากพระฤาษีไปเลย แง่เข้าไปแง่เข้าไป
เอ๊ะ
คือบอกอม
เออพระฤาษีบ่เล่นน้ำ
บ่สมบทบาทเลยเนี่ยทุนแล้ว
อีแก้วศูนย์ไหล อีแก้วศูนย์ไหลยกมือขึ้นแง่งนางมือกันตบกองหูพระฤาษีหนังตับไปเลย
สุดยอด สุดยอด
หยุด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 
ป
โอ้
เลือดสีสูนไหนอีแก้วไหลด้วยความเททั้งจกปากทั้งตบกองหูถอดสะบงฮือมือขึ้นนางมือขึ้นแง่งตบกองหูจากของคือเก่า
า ส่วนนั้นก็ต้องพูดแก้วต้องต้องพูดเหมือนยี่ผ้า
บอละตบมันเก่าละ
ยาได้กระทนผมมีแล้วยศไปดีได้กระทนน่ะนะ
ปู
ไม่ดัง
ปูยังย่อยๆนั่นเปิดเบิ่งกันนะ
ไหน
ว้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่หลับแท้ขึ้นนี่ฝันลายแท้แน่นอนเลย
มันฝันอะไรอย่างนี้ต้องฝันดี
ปู
ฝันจังไหน
ปูหอยยังมากิน
ห้องยังเดี๋ยวนี้
ปูปูปูหอสาหร่ายทะเลแมันบ่
มันเป็นสายหลายทะเล
มันนี่ยังสีดำๆน่ะ
หมอยกู พอที่แตกก็แตกข้างอยู่นะพอมาเรื่องงูห่วงแล้วแล้ว ป้าแก้วก็เป็นตายานให้แก้ว
ปูบอกเป็นตาย่าน
มึงอะไรเป็นตายานนะนะ
เอาบอก
มาโถใครเนี่ยมาพอกู
ปูปูคือหูจักซื้อแก้วมาเหนียว
เดือดความยานของอีแก้วไหล
พูด
ฤาษีเลยตัดสินใจถอดสบงออก
พอ
ถอดสบงออกแล้วแล่ลงไปแต่ลามึงหาปูคนมันมีคนนอนหลับบ่
ขอได้สิ
ปูปู
ลงไปเลยเร็วๆเออโตนเติบเลย
ลงไปเลยปูลงไปเลย
ใช่ละ
นั่นผู้บ่าวเสือดำนั่นยาไปใกล้ๆโอ้โอ้
โอ้ เอาไปเลยอ่ะ
มีคนนอนหลับป่ะน่ะไปปลุกเพิ่นดู อย่าระวังเพิ่นไหลเด้อ
จ้ะ แม่
ปลุก
พ่อ
ปลุกแห้งๆ
ปลุกแห้งๆก็ได้เพิ่นตื่นนะ
เขารับเรื่องอีหยังกันเนี่ย เขาเขารับเรื่องอีหยัง
เขา เขาตีกันบ้างสิ
มีองค์บากภาคสอง
เร็ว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 
นะ
นั่นนั่นนอนอยู่หันละปลุกเกินเร็ว
พ่อ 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 พ่อ
ไปแล้ว
พ่อเขาไปเขาไปเขาตีกันจะเรียบร้อยแล้วนี่
เป็นตาเอิญหนึ่งเก่าหนึ่งบ่
ปุ๊กกลับมาเตือน ปุ๊กมาเตือน ถ้าพูดมา
หลังจากฤาษีฤาษีปลูกบ่มีผู้ใดตื่นก็เลยรับมวยไทยเขาเบิง
เอาละเอาละ
ปู
ฮะ
เจ้าเจ้าอุตส่าห์ทุ่มทุนปนี้จะลงไปจะได้จักบาทไป
ได้พ่อยี่สิบบาทบ่ปูเอ้ย
ปูมีคนให้เงินจะไปปู
ใช่ละ ครับพูดมาที่ละ
มาจังไหน
นั่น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 อีแม่เรากำลังให้
รับภาษาบ้านเขาเนี่ย
แปลแล้วแปลแล้ว
อยากคือสมจอยไว้
ผู้ใดอยากสมโจย
เขาบอกว่าหันสมจอยว่าสัน
ได้ไปได้ยี่สิบบาทไป
ได้สี่สิบ
ได้สี่สิบหลังจากนั้นฤาษีเลยขอบคุณค่ะแบบไม่ปัชรีให้เพิ่นเบิ่งเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แก้วแก้วเอาปูขึ้นซะแก้ว
จ้า
มาปูขึ้น ก็ฉีดกูไม่ยัง มึงอย่าใส่ใส่ใส่จะหนาว มาปูขึ้นซะแก้ว
เอากูว่า บ่แม่นมียานทิพย์คือคือลอยบ่ได้
เดี๋ยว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 
โอ้ยบ่แม่นม่อนเสื่อมละติบัดนี้
แก้ว
จ้า
อย่าขึ้นสมจอยวะ
อิหยังคือสมจอย
มึงเอามาแบบไปห้องยังกูไอ้คน ป้าแก้วขึ้นไปตะยาให้แต่แก้ว
ปู
ฮะ
ให้แก้วใส่ช้า
ให้ปูใส่สา
ปูอยู่จังซี่ดีแล้วมันดังดีวันเกิด
หลังจากที่ฤาษีกับอีแก้วญาติกันฤาษีเลยสูนไอ้แก้วแล้วเลยห้องออกไปให้แง่งกับอีแก้วเลยว่า
ว่า
จอติงนางนางเจอเออมาจังติงนางน้อยน้ำตาปอส
เศร้าแล้ว
จัดการเลยปู
มาหวัดปูแล้วเดี๋ยวปูสิซอยเจ้าเอง
ซอยยังมานี่
ไปขึ้นไปนั่ง